สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะพามาขึ้น Basic 3D Modeling ด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ ก็จะเป็นโมเดลนี้โดยอ้างอิง Dimension จากโมเดลใน AutoCAD 3D ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ เริ่มเลยครับ ให้เริ่มต้นที่การเปิด New File ขึ้นมานะครับ แล้วเลือก Part แล้วกดปุ่มโอเค ทีนี้ก็มาดูในฝั่งโมเดลของ AutoCAD นะครับ ก็จะมีสล็อตตรงนี้นะครับ Center 56 นะครับ แล้วก็ Diameter 36 แล้วก็ Diameter 16 ที่เจาะรูลงไปนะครับ ก็กลับมาที่ SolidWorks เราจะมาสเก็ตที่ Top Plane ก่อนนะครับ คลิก Top Plane แล้วก็เลือกเปิด Sketch พิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ เลือกใช้เครื่องมือในส่วนของสล็อตนะครับ ใช้เป็น Center Point Strike Slot นะครับ คลิกเข้าไปที่จุด Origin นะครับ ลากลงมาตรงๆ คลิกแล้วก็ลากออกมานะครับได้สล็อตแบบนี้แล้วพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ Dimension โดยที่ Dimension ตรงนี้นะครับ เท่ากับ 56 จากนั้นตรงนี้นะครับเป็นค่า R นะครับ Diameter 36 ก็เป็น R 18 จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วใช้คำสั่ง Center นะครับ ขออภัยครับสั่ง Circle ลากมาครับ แล้วพิมพ์ S ครับ แล้วใช้คำสั่ง Dimension นะครับ คลิก โดยที่ Circle นี้นะครับ Diameter เท่ากับ 16 Enter ครับ คลิกครับ ใส่ Dimension เข้าไป แล้วก็ใส่ Diameter เท่ากับ 16 จากนั้นไปที่หน้าต่าง Feature ครับ เลือก Extrude Boss Base โดยที่ค่าความหนาตรงนี้นะครับ ในโมเดลให้ไว้เท่ากับ 8 ก็ใส่ค่าไปเท่ากับ 8 แล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะครับ กด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวิวให้หมุนตามโมเดลในแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะมาดูระยะที่ Object ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นระยะความสูง 35 นะครับ หนา 10 นะครับ และกว้าง 40 นะครับ กลับไปที่ SolidWorks เราก็คลิกที่นี่ครับ แล้วเปิด Sketch ขึ้นมานะครับ จากนั้นพิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปเลือกใช้คำสั่ง Center Rectangle นะครับ คลิกนะครับ วาดด้านนอกนะครับ คลิกแล้วกางออกมา จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก Dimension คลิกที่เส้นด้านกว้างนี้นะครับ ด้านกว้างก็ใส่เข้าไปกับ10ตรงนี้ 40 จากนั้นก็จะมีคำสั่ง Move Entity อยู่ที่นี่นะครับ คลิก ครอบเข้าไปนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกที่ mid point ตรงนี้ เขาเลื่อนมาแล้วนะครับ แบบนี้แล้วก็จับมาวางจับมาไว้แถวนี้นะครับ แล้วเลื่อนขึ้นไปดูเป็นเส้นแนวแบบนี้ให้ยิงตรงไป คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ dimension คลิกนะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นนี้ โดยให้ค่าเท่ากับ 0 เพื่อให้ติดเส้นตรงนี้นะครับ แล้วลบ dimension นี้ทิ้งไป จากนั้นจะให้โปรแกรมหาระยะทั้งหมดนะครับ โดยที่มาที่ display delete deletion นะครับ เราเลือกคำสั่ง fully defined sketch จากนั้นนะครับ calculate เพื่อให้ sketch ทั้งหมดเป็น fully defined sketch นะครับ เรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นมาที่ feature แล้วก็คลิก Extrude Boss Base อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ความสูงตัวนี้นะครับ เท่ากับ 35 นะครับ ก็ใส่เข้าไป 35 นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นผิวใช้งานด้านบนนี้นะครับ ก็มีระยะจาก center เท่ากับ 32 นะครับ แล้วก็มีในส่วนของผิวโค้งตรงนี้ ซึ่งจะให้ diameter เท่ากับ 30 นะครับ ก็กลับมาที่ SolidWorks แล้วก็คลิกนะครับที่ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ Sketch จากนั้นพิมพ์ S หนึ่งครั้งครับ ไปที่คำสั่ง line แล้วก็เลือก Center นะครับ Center Line ไปที่ Midpoint นะครับ ลากไปตรงๆ พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งให้ Dimension นะครับ Dimension ตรงนี้ขอดูชัดๆอีกครั้ง 32 นะครับ ให้ค่าเข้าไปเท่ากับ 32 Enter ครับ แล้วส่วนวงกลมตรงนี้นะครับ เท่ากับ 30 ก็พิมพ์ S ครั้งหนึ่งครับ แล้วไปที่ Circle คลิก แล้วก็คลิก จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งให้ Dimension ครับ Diameter 30 Enter ครับ ต่อไปพิมพ์ L ครับ ใช้คำสั่ง line นะครับ แล้วก็มาที่ midpoint นะครับ ตรงนี้ มุมของตัวสี่เหลี่ยมนะครับ วาดออกไป แล้วก็ทีนี้ก็คือให้ขึ้นในส่วนของลักษณะการขนานของเส้นนะครับ ให้มันเป็นผิวสัมผัสกับวงกลม คลิก Escape ครับ จากนั้นให้มันเท่ากันนะครับ โดยการใช้คำสั่ง mirror entity นะครับ โดยการที่จะคัดลอกมาทางด้านนี้นะครับ mirror entity เลือกที่ entity to mirror ก็คือเส้นนี้ จากนั้น mirror about นะครับ ก็คือแกนที่จะ mirror คือเส้น center line นะครับ ได้แล้วคลิกขวานะครับ จากนั้นพิมพ์ S ครั้งหนึ่งแล้วก็มาที่คำสั่ง trim นะครับ คลิก trim จากนั้นคลิกซ้ายค้างตัดเส้น ทีนี้ก็เส้นยังไม่สมบูรณ์นะครับกดหมายถูกไปก่อน แล้วพิมพ์ L อีกครั้งหนึ่งใช้คำสั่ง line เพื่อปิดเส้นตรงนี้นะครับ คลิกครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะฮะ จากนั้นนะครับให้มาที่ feature นะครับแล้วเลือก Extrude Boss Base ทีนี้ต้อง extrude ออกมาด้านล่างนะครับ เราก็จะ revert ตรงนี้ครับ direction 1 แล้วก็ตรงนี้ค่าความหนา เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยในโมเดลให้ไว้ 10 นะครับ เราก็พิมพ์ไป 10 จากนั้นกดเครื่องหมายถูก ทีนี้ก็กลับมาที่ AutoCAD อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมี Cylinder ตัวนี้นะครับ ซึ่งสูงขึ้นมา 10 นะครับ Diameter 30 แล้วก็เจาะรูทะลุตลอด Diameter 20 นะครับ ก็จะมาคลิกที่ผิวด้านนี้นะครับ เพื่อเปิด Sketch นะครับ ซูมเข้ามาแล้วก็พิมพ์ S หนึ่งครั้งเลือกใช้คำสั่ง Circle นะครับ เอาดินสอแปะไว้เจอ Center Line แล้วตรงนี้นะครับ คลิกลากออกมา คลิกครับ แล้วก็พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ Dimension คลิกครับ Diameter 30 แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นมาที่หน้าต่าง Feature Extrude Boss Base ให้ความสูงเท่ากับ 10 นะครับ แล้วกดปุ่มโอเค ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ด้านบนครับ คลิกเพื่อเปิด Sketch พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งแบบเดียวกันกับเมื่อสักครู่ เลือก Circle เอาดินสอไปแปะวางไว้ เจอคำสั่งเจอ Center Point แล้วตรงนี้ลากออกมาครับ คลิกแล้วก็พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งให้ Dimension นะครับ คลิก แล้วก็ Diameter 20 กดเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นมาที่หน้าต่าง Feature ครับ แล้วเลือกคำสั่ง Extrude ครับ ตรงนี้ค่าของ Extrude Cut นะครับ Direction 1 ตรงนี้ blind อยู่ให้เป็น Through All ทะลุมาเลยนะครับ ตรงนี้ กดเครื่องหมายถูก จากนั้นก็จะมาดูส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัววัตถุด้านนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ มีความหนาเท่ากับ 10 ก็จะมาดูที่ plane ก่อน คลิกที่ right plane นะครับ แล้วก็เปิด sketch จากนั้นใช้คำสั่ง line ครับ L นะครับ แล้วก็วาด 1 คลิก 2 คลิก 3 นะครับ เข้าที่ endpoint นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะครับมาที่หน้าต่าง feature นะครับ เลือกคำสั่ง Extrude Boss Base โดยที่ direction 1 นะครับ เปลี่ยนเป็น mid plane ในส่วนของความหนานะครับ ตรงนี้ให้เท่ากับ 10 ก็จะเสร็จเรียบร้อยกับการใช้งาน SolidWorks นะครับ กับโมเดลง่ายๆแบบนี้ไว้ฝึกไว้ทำกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ